คิมไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยอะค่ะ
ร้านนี้ก็พื้นๆนะครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ย perfect
โอ้
มือถือน้องคิมครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
แล้วที่บ้านพี่เปาทำงานอะไรเหรอคะ
คุณพ่อพี่เป็น CEO บริษัทน้ำมันนะครับ บริษัทนี้ครับ
เปาวลิตเจียรวัฒน์วดี
ช่วงนี้ก็กำลังขยายสาขาอยู่แถบตะวันออกกลางนะครับ ส่วนคุณพ่อก็ยังอยู่ดูไบอยู่เลยครับ แล้ว พ่อแม่น้องคิมนะครับทำงานอะไร
พ่อแม่คิมขายของอยู่ต่างจังหวัดอะค่ะ
น้องคิมเก่งนะครับเนี่ยอยู่คนเดียวได้ด้วยพึ่งพาตัวเองได้ แถมยัง ใจบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นอีก
ไม่หรอกค่ะ <laughs>
คือที่ พี่ชวนน้องคิมมาทานข้าววันนี้เนี่ย เพราะว่า พี่สนใจน้องคิมตั้งแต่ตอนรับน้องแล้วครับ น้องคิมเป็นคนติดดิน ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีน้ำใจ พี่ไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนดีขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ น้องคิมกินเก่งเหมือนกันนะครับเนี่ย
แหม ก็มันอร่อยทั้งนั้นเลยนี่คะ
งั้นเดี๋ยวมื้อนี้เนี่ย พี่เลี้ยงน้องคิมเองนะครับ
หารกันดีกว่าค่ะ
ไม่เป็นไรจริงๆครับ พี่เป็นคนชวนน้องคิมมา พี่ดูแลเองครับ
แต่คิมอยากแชร์จริงๆนะคะ 3,000
แพงหรอคะ ต้มยำกุ้งเนี่ยก็เป็นกุ้งจากแม่น้ำนาวนะครับไข่เจียวหมูสับเนี่ยก็เป็นไข่จากนกกระจอกเทศกระเพาะปลาจานนี้เนี่ยก็เป็นกระเพาะปลาชั้นดีจากปลาสเตอร์เจียนนะครับ
รู้ได้ไงคะเนี่ย
เจ๊ฝอยมาเองเลยครับ
โต๊ะเจ็ดเอาอะไรรีบๆสั่งกูร้อน